พระนพยืนอึ้ง ใจเต้นแรงเมื่อรับรู้ว่าตนสวดผิดบทจริง ความทรงจำย้อนกลับมาอย่างชัดเจน เขาเห็นเงาดำในโลง เห็นสายตาขุ่นมัวของหญิงชรา และเสียงสวดมนต์กลับหัวในฝัน พระอาจารย์วางมือบนบ่าของพระนพแล้วพูดเสียงเรียบว่า ยังไม่สายที่จะจัดพิธีสวดใหม่ให้ถูกต้อง เพื่อส่งดวงวิญญาณไปสู่สุคติ อย่าปล่อยให้เขาหลงทาง คำพูดนั้นติดอยู่ในใจพระนพตลอดวัน เขาพยายามกล่อมตัวเองว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นแค่บังเอิญ วิญญาณไม่มีอยู่จริง ที่เป็นเพียงความเชื่อของชาวบ้าน แต่ลึกลงไปในจิตใจเขาเริ่มหวาดกลัว สิ่งที่พบเห็นไม่ใช่ภาพลวงตา และความรู้สึกหนาวเย็นเยือกในยามค่ำคืน ก็ไม่ใช่อากาศตามฤดูกาลแน่นอน ตกเย็นขณะที่พระนพนั่งเตรียมตัวไปศาลา เสียงฝีเท้าก็หยุดลงหน้ากุฏิ เขาลุกขึ้นเปิดประตูแต่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น มีเพียงพานดอกไม้ธูปเทียนวางไว้หน้าประตู พร้อมกับกระดาษแผ่นหนึ่งที่เขียนด้วยลายมือสั่นๆว่า โปรดช่วยแม่ด้วย คืนนี้เธอร้องไห้ทั้งคืน เราได้ยินเสียงจาก